ฮ่าได้ผู้ชนะแล้วสมกับเป็นรุ่นพี่เอ็นมาเลย
ในวันนั้นแทนที่ผมจะได้ซ้อมเสร็จแล้วก็ตรงกลับบ้านทันทีนั้นเออเออจนกระทั่งได้เจอกับพวกเขาเออเออที่นี่มันอะไรกันนะ
ที่นี่คือ Night Raven College แหล่งรวมเหล่านักเวทที่มาจากทั่วทุกมุมโลก
เออเออ
วิทยาลัยฝึกฝนนักเวทยังไงล่ะครับ
เวทมนต์ ฉันน่ะใช้เวทมนต์ไม่ได้สักหน่อย
เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมไม่เคยได้ยินเลยว่ามีใครกล้าปฏิเสธการเข้าเรียนที่นี่อะ
งั้นก็เอาที่ของเจ้านั่นมาให้ฉันดีกว่านะ
เงียบซะ กล้าดียังไงมาทำลายพิธีอันทรงเกียรติแห่งนี้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วสินะ Disney Twisted Wonderland